เพราะมนต์ดำอาถรรพ์ลึกลับแห่งเพชรซาอุ และรังสีอำมหิตพิสดารของกฎแห่งกรรม ส่งผลให้พลตำรวจโทชลอเกิดเทศ อดีตเจ้าพ่อกองปราบปรามต้องชดใช้หนี้กรรมอย่างไม่รู้จบสิ้น อยู่ในคุกลาดยาวที่ท้อแท้ และสิ้นหวัง ปฐมเหตุของโคตรเพชรบลูไดมอนด์ และสร้อยเพชรระยะทับสวง รวมทั้งสารพัดเพชรหลายรายการมรดกประจำราชวงศ์ของเจ้าชายไฟซาน กษัตริย์แห่งซาอุ กลายเป็นชนวนเหตุการณ์เสียชีวิต ของนางดาราวดี และเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์คดีฆาตกรรมที่โด่งดังอยู่ในความสนใจของประชาชนชาวไทยไม่เคยลืมเลือน โคตรเพชรอาถรรพ์มูลค่ามหาศาลถูกนายเกรียงไกรเตชะโม่งชาวลำปางที่ไปขายแรงงานอยู่ในพระราชวังเจ้าชายไฟซาน แห่งซาอุดีอาระเบีย ขโมยกลับประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทำให้ชีวิตของหลายผู้คนเกิดความผกผันอย่างที่สุด ครอบครัวล่มสลาย บ้างสังเวยด้วยชีวิต ตำรวจใหญ่ถูกไล่ออกจากราชการ และติดคุกอยู่ยาวนาน อาถรรพ์เพชรซาอุได้สำแดงฤทธิ์เดชของมันเพราะความโลภในลาภยศและอำนาจ ที่สำคัญคือความสัมพันธ์ด้านการทูต และแรงงานไทยนับแสน ที่เคยไปขุดทองที่เมืองน้ำมันยังถูกปฏิเสธจากทางการซาอุ จนถึงทุกวันนี้ ทำให้ไทย ต้องสูญเสียรายได้ไปหลายแสนล้านบาท เรื่องของเพชรอาถรรพ์ดังกล่าวเป็นมรดกล้ำค่าประจำราชวงศ์ซาอุ เจ้าชายไฟซานต้องการให้ส่งตัวนายเกรียงไกร กลับไปดำเนินคดีที่โน่นแต่ทางการไทย บอกส่งไปไม่ได้เพราะถ้าส่งไปก็ต้องถูกตัดมือตัดตีนตามกฎหมายของเขารวมทั้งประชาชนของเราถือว่าเราเป็นทาสเขาโดยเราถือว่ามีสิทธิ์ดำเนินคดีได้ ผลสุดท้าย ก็ดำเนินคดีในประเทศไทย ศาลพิพากษาจำคุกไว้ห้าปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนบัดนี้พ้นโทษไปแล้วควบคุมไว้ประมาณสองปีสี่เดือน นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจโทธนูหอมหวนตอนสมัยดำรงตำแหน่ง เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ที่เข้ามาทำคดีนี้และระบุว่า เรื่องนี้เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่สร้างความไม่พอใจ ให้กับทางการซาอุทำให้ตัดสัมพันธ์กับไทยหลังจากดำเนินคดีกับนายเกรียงไกรในเมืองไทย รวมถึงเหตุการณ์สังหารนักการทูตและนายโมฮัมหมัดอัลลูไวรี นักธุรกิจชาวซาอุเมื่อปี สองพันห้ ร้อยสามสิบสอง โดยหาตัวคนร้ายไม่ได้ นายสำราญแจ่มจำรัดหรือพงปากกว้างฆาตกรใจหินร่วมคดีฆ่าสยองขวัญสองแม่ลูกกลัวถูกเก็บชิงมอบตัวตำรวจจังหวัดเลยท้องที่กองปราบจึงนำผู้ต้องหาเดินทางมากรุงเทพมหานคร จนถึงณบัดนี้โคตรเพชรทั้งหลายทั้งปวง ยังไม่มีร่องรอย หรือปรากฏโฉมให้ใครต่อใครได้พบเห็นความงามดังคำล่ำลือเพียงใด จะมีแต่ร่องรอยความวิบัติที่ทำให้ผู้เกี่ยวข้องต้องประสบชะตากรรมแตกต่างกันไปเท่านั้น โดยเฉพาะพลตำรวจโทชลอเกิดเทศเจ้าของวาทะดัง รบกับผีดีกว่ารบกับคน รวมทั้งพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์นายสมพงษ์ดอนมอน นายนิคมมนสิริ และนายสำราญแจ่มจำรัดหรือพงปากกว้างที่ให้การสารภาพถึงนาทีอำมหิตฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์ตีด้วยแป๊บใส่รถเบนซ์ให้รถสิบแปดล้อชน และทำตามคำบัญชา จนในที่สุดนายตำรวจมือปราบระดับพระกาฬที่เคยจับโจรเข้าคุกมานับไม่ถ้วนต้องระเหตุเข้าไปนอนในคุกเสียเอง เส้นทางเดินของพลตำรวจโทชลอเกิดเทศมีเรื่องราวน่าสนใจอย่างยิ่งในชีวิตราชการเพราะจัดเป็นนายตำรวจมือปราบประเภทบู๊ล้างผลาญคนหนึ่ง อาชญากรเมื่อได้ยินชื่อถึงกับผวา เพราะเล่นถึงลูกถึงคน มีผลงานเข้าตาผู้บังคับบัญชาถึงขนาดได้สองขั้นหลายปีติดต่อกัน เส้นทางชีวิตสดใส เป็นตำรวจที่มาแรงที่สุดในรุ่น หลังจากสร้างชื่ออยู่ในภาคกลางระยะหนึ่ง ก็ขึ้นไปครองยศพันตำรวจเอกที่จังหวัดตากซึ่งเป็นที่ตั้งของคุ้มพระหล่ออันลือลั่น หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ที่ลพบุรีก่อนที่จะเข้ามากรุงเทพกินตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคแปดที่พิษณุโลกและเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการภาคสาม คดีสำคัญที่โดดเด่นเช่นคดีฆ่าเสียหวดมือขวาเจ้าพ่อใหญ่ของเมืองชลบุรี จับกลุ่มทีมฆ่าได้ยกแก๊งแต่ศาลยกฟ้อง คดีอิทธิพลใบคาน คดีฆาตกรรมนายกำธรลาชโรจน์สสปัตตานี คดีฆ่านายวันดีทองประภาบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตะวันสยาม ช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการภาคสามนี่เองคลื่นมรสุมลูกแรกก็สาดกระหน่ำเมื่อมีผู้ร้องเรียนถึงความประพฤติไปทางปปป.แม้แต่คุ้มพระอลอฐานที่มั่นก็ถูกตรวจค้นแต่ไม่พบหลักฐานอะไร จากนั้นพลตำรวจตรีชลอ ก็ถูกเชือดนิ่มๆโยกเข้ากลุ่เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการกองบัญชาการการศึกษา และจุดนี้เองทำให้หันความสนใจ เข้าสู่วงการลูกหนังซึ่งทำให้ชื่อของพลตำรวจตรีชลอเป็นที่รู้จักกันทั่วในวงการกีฬา พลตำรวจตรีชลอเกิดเทศเลื่อนขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง และโด่งดังสุดขีด จากคดีเพชรซาอุเพราะสามารถจับนายเกรียงไกรเตชะโม่งพร้อมกับยึดเพชรของกลางกลับมาได้จำนวนมาก คราวนี้ได้ครองยศพลตำรวจโท ตำแหน่งผู้บัญชาการชุมชนและมวลชนสัมพันธ์แต่ไม่นานก็ถูกไล่เช็คบิน เนื่องจากเพชรซาอุจำนวนมากที่ยึดมาได้และส่งคืนซาอุเป็นของปลอม ช่วงนี้รังสีอำมหิตของเพชรอาถรรพ์ ได้เปล่งประกายขึ้นเพราะความโลภในลาภยศและอำนาจพลตำรวจโทชลอพร้อมกับลูกน้องรวมสิบคนถูกดำเนินคดีและพลเอกชวลิตยงใจยุทธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยุคนั้นเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ต่อมาก็มีชื่อเป็นเบอร์หนึ่ง ที่พัวพันกับคดีฆาตกรรม นางดาราวดี และเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์ต้องเดินทางคอตกเข้าเรือนจำสิ้นลายเจ้าของฉายามือปราบพระกาฬจนบัดนี้ แถมยังมีคดีติดตัวตามมาไม่สิ้นสุด ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของนายพล อดีตมือปราบระดับพระกาฬสู่วิบากกรรมนักโทษจากคดีเพชรอาถรรพ์ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ